สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คอมเมนต์ชาวโลก ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สิบ อันดับประเทศร่ำรวยมรดกวัฒนธรรม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งประเทศไทยก็ติดอันดับในนั้นด้วยนะครับ จะเป็นอันดับที่เท่าไหร่นั้นมาฟังกันครับ จากทางเพจอาเซียนมองไทยได้โพสต์ข้อความดังนี้ ไทยติดท็อป แปด ประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับสูงสุดในประเทศแถบเอเชียสำหรับ สิบ อันดับแรกของประเทศที่ร่ำรวยมรดกวัฒนธรรมมากที่สุดในโลกได้แก่ อันดับที่หนึ่ง กรีซ อันดับที่สอง อิตาลี อันดับที่สาม สเปน อันดับที่สี่ ฝรั่งเศส อันดับที่ห้า ตุรกี อันดับที่หก เม็กซิโก อันดับที่เจ็ด อียิปต์ อันดับที่แปด ไทย อันดับที่เก้า โปรตุเกส อันดับที่สิบ อินเดีย ส่วนประเทศอื่นๆที่น่าสนใจจากแถบเอเชียที่ติดอันดับในครั้งนี้ ได้แก่ ญี่ปุ่นอยู่อันดับที่สิบเอ็ด จีน อันดับที่สิบสาม อินโดนีเซีย อันดับยี่สิบเอ็ด เวียดนาม อันดับยี่สิบสี่ มาเลเซีย อันดับยี่สิบแปด เกาหลีใต้ อันดับสามสิบสอง สิงคโปร์ อันดับสามสิบสี่ ฟิลิปปินส์ อันดับสามสิบหก ศรีลังกา อันดับห้าสิบหก ประเทศกัมพูชา อันดับห้าสิบเจ็ด บังคลาเทศ อันดับเจ็ดสิบสี่ และเมียนมา อันดับเจ็ดสิบแปด และยังมีข้อมูลอีกนะครับ จากทางเพจอาเซียนมองไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางคอมเมนต์ไว้ว่า Top สามสิบสอง Most Beautiful Countries in สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือว่าประเทศที่สวยงามที่สุดในโลกนะครับ ประเทศไทยนั้นอยู่อันดับที่สี่นะครับ อันดับที่หนึ่งได้แก่นิวซีแลนด์ อันดับสอง กรีซ อันดับสาม อิตาลี อันดับสี่ ประเทศไทย อันดับห้า สวิตเซอร์แลนด์ อันดับหก บราซิล อันดับเจ็ด ออสเตรเลีย อันดับแปด นอร์เวย์ อันดับเก้า อียิปต์ อันดับสิบ สเปน ซึ่ง หนึ่งถึงสามสิบสอง นะครับ ไม่มีเขมรอยู่ในลิสต์นี้นะครับ ลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้คนในโลกออนไลน์กันดูนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ทุกประเทศที่กล่าวมาน่ะ ผมให้สิบไม่หัก อย่างกรีซน่ะ เรารู้อยู่กรีกโบราณ อารยธรรมสถาปัตยกรรมมีเสน่ห์ ที่ทุกคนนั้นต้องหลงรัก แอตแลนติส อย่างน่าค้นหาเสมอ ส่วนของไทยควรจะภูมิใจนะ ท็อป สิบ มีเสน่ห์ในแบบฉบับของเรา โดยเฉพาะอยุธยากับรัตนโกสินทร์ มีเสน่ห์กว่าขอมโบราณ ในมุมของผมคนเดียวนะ ผมเปรียบสถาปัตย์กับการแต่งกาย อาหารทุกอย่างน่ะลงตัวเหมือนออกแบบให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าข้างบ้านล่ะ คนถัดมาครับคอมเมนต์ว่าผมคิดว่าจีนกับญี่ปุ่นน่าจะมาก่อนโปรตุเกสนะ คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าที่น่าเจ็บใจก็คือไม่ได้อันดับใกล้เคียงเสียมเลย แถมตามหลังประเทศเกิดใหม่แบบสิงคโปร์ไปอีก แต่เขมรน่ะคงไม่เข้าใจความร่ำรวยทางวัฒนธรรมอะไร เพราะถ้าคุณก๊อปปี้เสียมแล้วไม่ได้ดีกว่า มันจะยิ่งทำให้คุณน่ะแย่ลงเรื่อยๆแบบนี้แหละ เคลมมาหลายปี มีแต่ต่างชาติด่ามากกว่าชม คิดเอาเองนะ แต่คงคิดไม่ได้ หนึ่ง ไทย สอง อินโดนีเซีย สาม เวียดนาม สี่ มาเลเซีย ห้า สิงคโปร์ หก ฟิลิปปินส์ เจ็ด เขมร แปด พม่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แล้วมีตำแหน่งประเทศที่ยากจนวัฒนธรรมไหมครับ แบบชอบขี้ขโมย ขี้เคลมวัฒนธรรมชาวบ้าน อะไรเงี้ย ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า อีเหมนนอนแตกตายกันค่อนประเทศแล้วมั้งน่ะ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า หนึ่งถึงเจ็ด นี่น่ะ ประเทศที่มีอารยธรรมโบราณหลักพันปี หลายพันปีทั้งนั้น ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ต้นกำเนิดอารยธรรมในเอเชียมาจากอินเดียเป็นส่วนใหญ่ และจริงๆแล้วอินเดียควรจะอยู่ท็อปสามของโลกด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ